กลับเข้ามาสู่ Leopard Playboy Party ในช่วงที่ สอง นี้นะครับทิวอยู่ที่แก่งคุดคู้นี่เอง ซึ่งแก่งคุดคู้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับประจำเชียงคานเลยนะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่านี่เลยทางด้านของแก่งคุดคู้เนี่ยนะครับมีวิวที่สวยงามนะครับมีหินเนี่ยที่วางเรียงตัวกันนะฮะบริเวณกลางน้ำโขงนี่เองครับและทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบมาชมวิวบริเวณจุดที่ทิวยืนอยู่นี่นี่เองนะครับแล้วก็ตอนเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมจะเป็นจุดที่น้ำเนี่ยจะตื้นนะฮะที่สุดเลยนะครับแล้วก็จะทำให้เห็นเนี่ยนะครับแก่งคุดคู้ได้อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงามนี่เองครับกิจกรรมต่อไปผมจะพาผู้โชคดีแล้วก็สาวๆเซ็กซี่ Leo Girl ไปทำมะพร้าวแก้วนี่เองอยากจะบอกว่ามะพร้าวแก้วเนี่ยนะฮะเป็น เอ่อเรียกว่าอาหารเป็นขนมเนี่ยประจำเชียงคานเลยโอ้อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆเลย และทางด้านของผู้โชคดีรวมไปถึงเซ็กซี่ Leo Girl ของเราเนี่ยนะฮะจะทำอาหารออกมาได้น่ากินขนาดไหนมะพร้าวแก้วจะอร่อยอร่อยแบบได้ ตามผมมาดูเลยครับผม เอ้ยนะเอ้ยนะเอ้ย
สำหรับของฝากขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างของเชียงคานนั่นก็คือมะพร้าวแก้วนี่เองครับ มะพร้าวแก้วเป็นขนมที่ทำมาจากมะพร้าวอ่อน ขูดให้เป็นเส้น แล้วนำไปผัดในน้ำเชื่อมครับ ซึ่งมีรสชาติหวานมันและมีกลิ่นหอมอีกด้วย แล้ววันนี้เรามากันที่ร้านติ๊กมะพร้าวแก้วครับ เป็นร้านดังของเชียงคานเลยทีเดียว
นี่ <laughs> ไม่ได้มาแทะ <laughs> มาทำวันนี้นะฮะ เราจะให้ผู้โชคดีรวมไปถึงสาวๆเซ็กซี่ Leo Girl ของเราเนี่ยนะฮะมาร่วมมือลงมือทำมะพร้าวแก้วกันเออจะอร่อยขึ้นชื่อหรือเปล่านะฮะเหมือนกับที่ร้านติ๊กมะพร้าวแก้วเนี่ยเขาทำเอาไว้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะฮะว่าฝีมือของพวกเขาจะเป็นยังไงครับ
วันนี้ครับเราได้เจ้าของร้านอย่างพี่ติ๊กมาสอนวิธีการทำเลยนะครับ ซึ่งการทำมะพร้าวแก้วเริ่มจากการผ่ามะพร้าวแล้วคว้านเนื้อออกมา พอคว้านเสร็จก็ขัดผิวมะพร้าวให้เนียน เนียนแบบแก้มของสาวๆเลยนะครับ โอ้ยคนละประเด็นกันครับ หลังจากนั้นก็สไลด์ให้เป็นแผ่น และปิดท้ายด้วยการเอาไปคั่วกับน้ำเชื่อม ดูท่าทางเนี่ยโอ้โหไม่น่ายากเลยใช่ไหมครับ งั้นลองไปดูกันสิครับว่าในแต่ละทีมการทำมะพร้าวแก้วเนี้ยจะทำออกมาได้สมกับคำล่ำลือของพี่ติ๊กสอนหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะที่เขาจะคว้านเนื้อมะพร้าวก่อนที่จะทำหลากหลายขั้นตอนอื่นๆเรามาดูทีมนี้กันดีกว่านะฮะกับทางมาชิตะนะฮะว่าคว้านเนื้อไปได้เท่าไหร่แล้วไปไงฮะทีมนี้คว้านเนื้อไปได้เยอะหรือเปล่าครับ
กำลังมาเลยครับกำลังได้เยอะแล้วครับผม
กำลังมาเลยปกติเป็นคนคว้านเก่งหรือเปล่าฮะ
โอ้นิดนึงครับนิดนึงครับ
นิดนึงนิดนึงเออพี่อาครับไปไงฮะพี่ช้ำ
กำลังมาครับกำลังมาครับผม
กำลังมากำลังมาปกติเนี่ยคว้านตลอดเลย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้จะเป็นลมแล้วครับผม
โอ้โหขอยาดมด่วนนะครับ
ยาดมอยู่ไหนครับผมยาดมครับ
ทีมงานทีมงานเออนะฮะปกติแล้วเนี่ยเป็นคนได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการคว้านอะไรหรือเปล่า
ไม่ครับ ไม่ควานครับแต่ชอบทำอาหาร
นี่
ครับผม
นะครับเนี่ย
เพราะว่าผมไม่ใช่ตูนบอดี้สแลมครับผม
ทำไมครับผม
ผมคือตูนบริบักครับผม
โอ้โหตักบริบูรณ์ครับ
ครับผม
อ่ะทำไปทีมนั้นเขานำไปแล้วฮะ
ครับผมขอบคุณครับครับ
ครับ เอาละครับตอนนี้ฮะมาเดินดูนะครับผมสะดุดตากับน้องเจมส์ครับว่าในการที่เขาฝานนะฮะสไลด์สวยงามเนี่ยเขาคล่องเหลือเกินเดี๋ยวไปถามดีกว่าว่างานหลักของเขาเนี่ยคือการฝานมะพร้าวหรือเปล่าเจมส์ครับเป็นไงครับดูคล่องมาก
ไม่พี่ ไม่ไม่
ฮะ
ไม่ทำไหว
ไม่ทำบ่อยปะ
ฮะ
คือเป็นคนใช้ในเรื่องของข้อมือบ่อยปะครับรู้สึกว่าคล่องมากๆเลย ฮะเจมส์
ก็ดูจากเขาทำแล้วพี่
อ๋อเป็นคนทำไวไหมฮะเสร็จไวไหมฮะ
ไม่ไหวพี่เป็นชั่วโมงก็ได้พี่
เป็นชั่วโมงก็ได้นะฮะในการทำมะพร้าวนะฮะน้องเจมส์เนี่ยสรุปเจมส์เนี่ยเสร็จไวไหมสรุปอีกทีหนึ่ง
ไม่ครับไม่
เจมส์เสร็จไม่ไวนะฮะแล้ววันนี้เจมส์มาด้วยถ้าเจมส์ไม่มาเจมส์ก็ไม่ได้ทำใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ครับผมเอามาดูฝั่งไอครับไอเป็นไงเมื่อกี้นี้แค่มะพร้าวแล้ว
จะบอกว่ากล้ามขึ้นน่ะ
นะดูดูหน่อยดูดิโอ้โห กล้ามขึ้นเลยครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเป็นไงพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
ครับ
แหมสายตาที่ปิดบังแว่นอยู่ เป็นไงฮะ
เป็นอาชีพแล้วเนี่ย
เป็นอาชีพแล้ว
สงสัยไม่กลับแล้ว
โอ้แต่พี่โอ๊ตเนี่ยนะฮะแลดูทำแบบชักช้าแต่ก็เน้นๆนะพี่โอ๊ตก็เป็นคนเน้นๆ
มะพร้าวแก้วแล้ว เราเน้นคุณภาพ
เสร็จเสร็จไปกี่อันแล้วครับพี่
ก็เยอะนะ
เสร็จเยอะแล้วนะโอเคเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้กับทีมบีอิงด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับ โอเคครับพี่หนูครับเทคนิคในการฝานของพี่หนูเนี่ยสไลด์ครั้งนี้เป็นไงบ้าง
กดลงไปแรงๆค่ะ
กดลงไปแรงๆแล้วแรงตอนนี้พร้อมหรือเปล่า
ใช่แรงๆลอง
อ๋อพร้อมดูนะฮะ ต้องรอดูต้องรอดูอ่าลองลองเต็มที่เต็มที่ อ่านี่ฮะไม่ใช่มัดหมี่นะฮะแต่เป็นพี่หนูนี่เองไม่ได้มาคว้านแบบมัดหมี่ในแม่เบี้ยนะฮะนี่คือการฝานนี่เองอ่าฝั่งนี้ยังไงฮะฝั่งนี้
อะไรมันยากงั้นน่ะ
เออทำไมมันยากเหรอ
ยากมากอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ฝานเกี้ยง
ฝานอย่างเดียว ตอนนี้นะฮะไปดูอีกฝ่ายหนึ่งแล้วนะฮะกับบีอิงเนี่ยเรามาดูฝั่งมาชิตะนะซึ่งคนฝานเนี่ยเป็นผู้ชายนี่เองอ่ะ น้องส้มครับเป็นไงครับการฝานมะพร้าวครับ
ไม่ได้เรื่องเลยครับ
ไม่ได้เรื่องเลยเคยเคยทำเกี่ยวกับเรื่องของการฝานทุกทุกอย่างมาก่อนหน้านี้เปล่า เคยฝานอะไรมาบ้าง
ฝานใจคนนะ
โอ้โห มาแบบฝานใจแต่คราวนี้มาฝานมะพร้าวฮะต้องออกแรงหน่อยอ้าวออกแรงหน่อยเอออ่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะฮะในการฝานนะฮะชิ้นมะพร้าวแก้วให้ออกมาสวยงามนะฮะซึ่งอยากจะบอกว่าทีมมาชิตะเนี่ยก็มีความพยายามนะฮะไม่แพ้กับทีมบีอิงเลยครับ แล้วก็มาถึงกระบวนการที่สำคัญในการทำมะพร้าวแก้วนี่เองนะครับทั้งสองทีมส่งตัวแทนมาว่าจะเป็นน้องเจมส์แล้วก็น้องส้มมากวนฮะกวนมะพร้าวแก้วดูนะฮะอยากจะดูว่าลีลาของสองคนนี้จะเป็นยังไงตามมาดูเลยฮะเดี๋ยวเขาไปสัมภาษณ์เขาด้วยว่าเขาเนี่ยนะฮะรู้สึกยังไงกับการทำมะพร้าวแก้วในครั้งนี้ครับตามมาเลยฮะ เจมส์ครับเป็นไงครับเมื่อกี้นี้ฝานมาเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ถึงเวลากวน
ทรมานกว่าเมื่อกี้พี่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
โคตรร้อนเลย
เฮ้ยไม่โคตรร้อนเลยเหรออ่าไหนดูดิร้อนจริงป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่จริงไม่จริงนะปกติแล้วเคยเคยกวนมะพร้าวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่พี่
ไม่เคยไม่เคยนะ
ชอบกวนแต่คนอื่น
เออคนคนอื่นแต่เป็นไงมากวนครั้งนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ร้อน
ร้อนร้อนเรารู้สึกว่าหน้าตาของรสชาติของมะพร้าวแก้วของเราเนี่ยจะอร่อยอ่าสู้ของทีมมาชิตะได้หรือเปล่า
โอ้ยสบาย
สบายนะอ่าต้องรอดูนะคุณผู้ชมครับเจมส์การันตีอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรามาถึงทีมนี้โอ้โหทีมนี้เขากำลังสร้างภาพกันอยู่นะอ่ะมาเปลี่ยนมือวางแล้วไปไงพี่
ร้อนครับ
ร้อนอ่ะอากาศร้อนหรือหน้ากระทะครับ
กระทะร้อน
โอ้โหกระทะร้อนเลยนะฮะเมื่อกี้นี้ไป
จักรแลชุ่มแล้วครับ
นะฮะขอดูหน่อยครับผม เปียกไม่พอมีกลิ่นเนี้ยคุณผู้ชมแหมเป็นไงครับในการกวนมะพร้าวแก้วครั้งนี้ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกก็เจ็บอย่างนี้ฮะเดี๋ยวต่อไปก็ชินเอง
มะพร้าวมันกวนจริงเลย
<laughs> นะรู้สึกว่าฝั่งนั้นมาบอกว่าเนี่ยรสชาติของทีมบีอิงจะอร่อยชนะมาชิตะแน่นอนทางมาชิตะว่าไงอ่ะ
ครับ ผมทีมวีอิงครับ
เอาบีอิงเหรอ
<laughs>
อ้าวเฮ้ยทีมเดียวกันมาช่วยกันทำแล้วอีกทีมหนึ่งไปไหนเนี่ย
ยอมแพ้แล้ว
อะมาชิตะไปไหนฮะ
ยอมแพ้ไปแล้ว
มาชิตะไปไหนฮะโอ้โหคุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่ามาชิตะหายไปแล้วทีมบีอิงตอนนี้ครองกระทะทั้งสองกระทะอ่ะเดี๋ยวมารอดูดีกว่านะฮะว่าฝีมือแล้วก็รสชาติในการกวนของเขาเนี่ยนะฮะจะอร่อยขนาดไหนแต่ตอนนี้ผมยอมรับจริงว่าโคตรร้อนเลยฮะร้อนนะพี่
ชิมได้นะ
ชิมโอเลยครับตามสบายครับแป๊บหนึ่งฮะ เป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมครับการทำมะพร้าวแก้วของทั้งสองทีมนี่ฝีมือแล้วก็โหจะบอกว่าลวดลายนะฮะในการทำเนี่ยเด็ดไม่แพ้กันเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมาชิตะแล้วก็บีอิงนี่เองนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาเนี่ยจะอร่อยเหมือนร้านพี่ติ๊กทำหรือเปล่าแต่ตอนนี้นี่นะฮะผมได้มาแล้วฮะเดี๋ยวเอาไปฝากคุณผู้ชมนะฮะทุกๆคนเลยที่ติดตาม Leopard Playboy Party ในวันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานส่งไปแล้วกันนะครับและช่วงหน้ามีกิจกรรมความสนุกอะไรที่เชียงคานที่จะทำให้สาวๆเซ็กซี่ Leo Girl รวมไปถึงนี่ฮะผู้โชคดีของเราเนี่ยได้สนุกสุดมันกันบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงหน้ากับ Leopard Playboy Party สนับสนุนโดย Leo Beer สนุกกับการทำดี